ไทย คุณเคยได้ยินไหม ว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชนชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแถบนี้ ชนชาติที่เรียกตัวเองว่า ไทย ไทย ไม่ได้มีเพียงประเทศไทย แต่กระจายอยู่ทั่วทั้งภูมิภาค จากดินแดนล้านนา ถึงที่ราบลุ่มเจ้าพระยา จากลุ่มน้ำโขงแห่งลาว สู่ขุนเขาเมียนมา จาก สิบสอง ปันนาในจีน ไปจนถึงเวียดนามเหนือ นี่คือกลุ่มชนที่สืบสายเดียวกันกว่า เก้าสิบ ล้านคน มีทั้งไทยสยาม ไทยโคราช ไทยล้านนา ไทยอีสานและลาว ไทยใหญ่ ไทยลื้อ ผู้ไทย ไทยดำ ไทยขาว ไทยแดง และอีกนับไม่ถ้วน สิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาคือภาษา วัฒนธรรม และคำว่าไทย หรือไท ที่หมายถึง อิสระเสรี ประเทศไทยจึงเป็นเหมือนตัวแทนคนไทยในภูมิภาคนี้ และมีเครือข่ายอันยิ่งใหญ่ของตนเอง คือ เครือไทย มหาจักรวาลแห่งอารยธรรมอิสระที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
ติดตามเราไม่เหงาแน่นอน ประวัติศาสตร์ เงียบ